สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะ พี่พี่จ๋ารวมทั้งสี่นอยนะคะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะะเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปของวันที่ สิบเก้า กันก่อนเนาะ พี่ๆจ๋าค่อยดูแนวทางของตัวใหม่นะคะ อ่าซึ่งวันที่ สิบเก้า แอดให้เด่นที่ แปด กับ สอง ไปนะคะสำหรับผลในรอบแรกนะคะ ก็คือรอบเฉพาะกิจนะคะ แปด สาม ห้า นะคะ อ่าสามห้า แอดหลุดไปเนาะ ส่วนล่าง หกเจ็ด นะคะ หกเจ็ด มาในตารางแล้วก็ชุดกันตัวที่แอดเน้นให้คู่กับ เก้าเจ็ด นะคะ ในรอบเฉพาะกิจล่างนะคะ ในรอบพิเศษนะคะ สี่หนึ่งสาม หนึ่งสาม แอดหลุดไปเด้อ ส่วนล่าง หนึ่งศูนย์ แอดก็หลุดเช่นกันนะคะ ในรอบปกตินะคะ สามศูนย์ห้า ล่าง ห้าเก้า นะคะ แอดหลุดไป ในรอบ วี ไอ พี นะคะ เก้าสองเก้า ล่าง สามหนึ่ง อ่ะ สองเก้า มาในชุดกันเช่นกันนะคะ วันนี้มาแค่ชุดกันเนาะพี่พี่จ๋า มาในชุดกันนะคะ ในรอบเฉพาะกิจแล้วก็ วี ไอ พี นะคะอ่ะยังไงก็ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ การคำนวณมีเข้าได้หลุดได้ปะปนกันไปนะคะพี่พี่จ๋า ก็ ฝากอีกทีนึงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ แอดจะได้มีกำลังใจคิดคำนวณแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแอดก็มัวแต่พูดลืมขีดตารางไว้ จะสามทุ่มสี่ทุ่มแล้วพี่น้องแนวทางยังไม่เสร็จเลยแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแอดเขียนชื่อแป๊บหนึ่งนะคะ วันที่ยี่สิบ ฮานอย ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ แอดลงสองสูตรก็คือ อ่าชุดโค้งสุดท้ายด้วยนะคะ แอดลงชุดโค้งสุดท้ายด้วย ใบเขียวนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะมาดู อ่าตารางตัวเด่นกันนะคะ ตารางตัวเด่นในวันนี้ อ่ะสำหรับตารางตัวเด่นในวันนี้ของแอดนะคะ ก็จะมีอ่า เดี๋ยวนะ สองนะคะ สาม เก้า เก้าหรือหกนะคะ พี่ๆจ๋าเก้าหรือหกนะคะ แล้วก็ศูนย์ แปด สี่นะคะสำหรับตัวเด่นของแอดแอดให้เด่นไปที่สี่แล้วก็สาม ระวังสี่ สาม สาม สี่เขาจะมาประกบคู่กันนะ อ่าในตัวเด่นหลายๆสูตรเนาะมารวมเป็นสูตรนี้นะคะ สำหรับสี่ของแอดนะคะสี่ก็จะมี สี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ เก้านะคะถ้าใครไม่ชอบจับในตารางได้เลยนะสามตัวก็เช่นกันนะคะ แอดก็ไม่ได้จับออกมาทุกคู่นะคะสามศูนย์ สามสอง สามเจ็ด สามเก้านะคะสำหรับชุดกันใน วันนี้นะคะแอดให้กันไปที่แปด แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ แปดหกนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกันว่าอาจจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างถ้ามีตัวที่ชื่นชอบอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะพี่ๆจ๋าอ่ะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันดูสำหรับเน้นที่สี่ก็เน้นไปที่สี่สอง สี่ห้านะคะ สามเจ็ด สามเก้าส่วนชุดการกันที่แปดแอดเน้นไปที่แปดสามแล้วก็แปดสี่ นะคะใครมีชอบสามเก้าก็กลับหัวเป็นสามหกแล้วกันนะคะ อ่ะสามหกนะคะ อ่ะเดี๋ยวมายกให้ดูใกล้ๆนะคะจะได้จดไปแคปไว้ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีนึงแอดก็ขอขอบคุณ พี่ พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ